สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โป๊ะแตก วิโรจน์ขอข้อมูลซื้อวัคซีน เจอมวลชนใส่เสื้อภูมิใจไทยกลับด้าน บุกขวางโห่ไล่ จี้อนุทินตรวจสอบ วิโรจน์บุกเดี่ยวยื่นสาธารณสุข ขอข้อมูลสัญญาซื้อวัคซีนโควิด เจอม็อบชาวบ้านโห่ไล่ ก่อนโป๊ะแตก ใส่เสื้อกลับด้าน มีตราพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์สื่อที่กระทรวงสาธารณสุข นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล เดินทางมายังสถาบันวัคซีนแห่งชาติ เพื่อทวงถามติดตามความคืบหน้า ถึงการขอสัญญาระหว่างรัฐบาลไทยกับบริษัทแอสตราเซเนกาและบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัด ซึ่งเคยยื่นขอไปแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาจากนั้นเวลา เก้านาฬิกา เดินทางมายื่นเรื่องต่อที่กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข โดยมีเลขานุการกรมควบคุมโรคเป็นผู้รับเรื่อง ระหว่างนั้นมีประชาชนกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันขับไล่นายวิโรจน์ออกจากพื้นที่ ทำให้นายวิโรจน์ต้องเดินมาหลบบริเวณสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขแทน โดยประชาชนกลุ่มดังกล่าวได้ติดตามมาขับไล่ต่อด้วยจากนั้นนายวิโรจน์ได้เดินทางกลับไป โดยไม่ได้มีการเผชิญหน้ากันแต่อย่างใด นายวิโรจน์กล่าวว่าวันนี้เดินทางมาที่สาธารณสุข เนื่องจากต้องการขอข้อมูลและเงื่อนไขสัญญาต่างๆ และยังขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผนการส่งมอบวัคซีนของแอสตราเซเนกาจากสยามไบโอไซเอนซ์ถึงกระทรวงสาธารณสุขด้วย โดยมายื่นที่สถาบันวัคซีนแล้ว และมายื่นที่กรมควบคุมโรคต่อเมื่อไปถึงกลับพบว่ามีกลุ่มมวลชนประมาณหนึ่งร้อยคน ดักรออยู่ที่หน้าอาคารกรมควบคุมโรค จากนั้นจึงได้มีเสียงตะโกนไล่ ซึ่งเจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรค ได้พยายามควบคุมสถานการณ์ให้ปกติ แต่กลุ่มคนดังกล่าวไม่ฟัง จากนั้นวิโรจน์ได้พยายามเจรจา แต่ก็ไม่เป็นผล กลุ่มคนดังกล่าวยังคงตั้งหน้าตั้งตาขับไล่อย่างเดียวผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการสอบถามหญิงวัยกลางคนที่มาร่วมขับไล่ท่านหนึ่งว่ามาทำไม เธอตอบเพียงว่าคนที่ชวนให้มาช่วยช่วยกัน พอถามต่อว่าช่วยเรื่องอะไร เธอตอบอีกว่าไม่รู้จากนั้นนายวิโรจน์จึงเลี่ยงออกมาและเดินทางต่อไปยังตึกสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เพื่อดำเนินการขอข้อมูลให้เสร็จสิ้นตามขั้นตอน กลุ่มมวลชนก็ยังคงตามไปกดดันต่อ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ขอให้อยู่ในความสงบและสอบถามว่ามาทำไม มาเพื่ออะไร ขอให้คุยกันดีๆ จะได้ไปแจ้งสสว่าต้องการอะไรจากเขา มวลชนกลุ่มนี้จึงเงียบไปพักหนึ่ง เหมือนไม่มีใครตอบได้ว่ามาทำไม แต่ยังคงขวางทางอยู่ เจ้าหน้าที่จึงเชิญวิโรจน์เลี่ยงออกไปเพื่อเข้าอาคารทางอื่น ส่วนกลุ่มมวลชนเมื่อผ่านไประยะหนึ่งจึงสลายตัว หลังจากนั้นมีรถบัสสองชั้นขนาดใหญ่มารอรับท้ายที่สุดวิโรจน์ตั้งคำถามว่าคนประเภทไหนขนคนมาปกป้องไม่ให้คนอื่นตรวจสอบตนเอง ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการสังเกตพบว่ามวลชนกลุ่มนี้จะมีบุคคลคอยตะโกนสั่งการหรือกำกับราว สี่ถึงห้า คนทั้งหมดสวมเสื้อกลับด้านซึ่งมีข้อความถอดความได้ว่าลดอำนาจรัฐเพื่อปากท้องประชาชนซึ่งเป็นสโลแกนของพรรคการเมืองหนึ่งรวมถึงมีโลโก้พรรคที่เสื้อด้านหน้า ด้านนายสัญญาอยู่วัฒนาตัวแทนประชาชนให้สัมภาษณ์ว่าตนและชาวบ้านส่วนใหญ่เดินทางมาจากจังหวัดปทุมธานีมีทั้งพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยร้านขายอาหารทั่วไปโดยนัดหมายเมื่อเย็นวันที่สิบห้ามีนาคมและเดินทางมาเช้าวันนี้เพื่อมาให้กำลังใจนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์เนื่องจากเห็นความสำคัญของวัคซีนโควิดแม้พวกตนยังไม่ได้รับวัคซีนก็ตามแต่มาเจอเหตุการณ์ที่นายวิโรจน์มายื่นหนังสือจึงเกิดการโห่ร้องกันเล็กน้อยไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกับนายวิโรจน์เมื่อถามต่อว่าทราบหรือไม่ว่าสสวิโรจน์มายื่นเอกสารอะไรบ้างนายสัญญากล่าวว่าโดยรวมแล้วไม่ทราบว่ามายื่นเอกสารอะไรบ้างแต่ที่เราตั้งใจคือมาให้กำลังใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและบุคลากรแพทย์ทุกท่าน ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าไม่ได้มาทวงถามคำชี้แจงเกี่ยวกับวัคซีนใช่หรือไม่นายสัญญากล่าวว่าไม่ได้มาทวงถามแต่มาให้กำลังใจเมื่อถามว่าทราบหรือไม่ว่าวันนี้มีการฉีดวัคซีนที่ทำเนียบรัฐบาลนายสัญญากล่าวว่าทราบจากสื่อว่ามีเมื่อถามว่าจะอยู่รอพบนายอนุทินหรือไม่นายสัญญากล่าวว่าจะอยู่รอดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งแต่คิดว่าท่านคงทราบแล้วแต่เดี๋ยวเราก็จะถอนกำลังกลับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างที่ยืนให้สัมภาษณ์พบว่านายสัญญาและชาวบ้านจำนวนหนึ่งใส่เสื้อกลับด้านเป็นเสื้อที่มีสัญลักษณ์เดียวกันคือตราสัญลักษณ์ของพรรคภูมิใจไทย ล่าสุดที่รัฐสภานายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล แถลงว่าหลังจากที่ตนเดินทางไปขอข้อมูลสัญญาข้อตกลงและเงื่อนไขผูกพันระหว่างรัฐบาลกับบริษัทแอสตราเซเนกาและบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เกี่ยวกับการจัดหาและจัดซื้อวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขจนเกิดเหตุวุ่นวายนั้นยืนยันว่าการเดินทางมาไปขอข้อมูลในครั้งนี้เป็นกรณีสืบเนื่องจากครั้งก่อนที่ได้ยื่นหนังสือผ่านไปยังปลัดกระทรวงสาธารณสุขและต่อมาได้รับจดหมายตอบกลับว่าให้ไปขอข้อมูลเพิ่มเติมจากสถาบันวัคซีนแห่งชาติตนจึงได้เดินทางไปในวันนี้ สิบหก มีนาคมซึ่งขณะที่กำลังเดินทางต่อไปยังกรมควบคุมโรคเพื่อเตรียมประสานงานต่อกลับพบว่ามีกลุ่มมวลชนดักรออยู่ที่หน้าอาคารและส่งเสียงโห่ตะโกนไล่นายวิโรจน์กล่าวต่อว่าขอตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มคนที่มาขัดขวางส่วนหนึ่งใส่เสื้อโปโลกลับด้านและเมื่อดูด้านในเสื้อพบว่ามีโลโก้คล้ายโลโก้พรรคของภูมิใจไทยซึ่งมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยตนจึงเรียกร้องให้นายอนุทินตรวจสอบว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวมีความเกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ เพราะกรณีดังกล่าวทำให้เชื่อได้ว่าเป็นมวลชนที่มีการจัดตั้งขึ้นมาซึ่งการกระทำดังกล่าวถือเป็นการขัดขวางการทำงานของสสในการตรวจสอบติดตามการทำงานของรัฐบาลและอาจทำให้ประชาชนเกิดความคลางแคลงใจด้วยว่ามีข้อพิรุธในการจัดทำสัญญาจัดซื้อวัคซีนหรือไม่จึงต้องปกปิดข้อมูลไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่เสื้อกลับด้าน ถ้าเป็นเด็กหอก็จะใส่กลับด้านเฉพาะกางเกงใน เพราะอยู่ด้านในมองไม่เห็น หรืออาจมีอาการแบบว่า อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา แต่เบื้องต้นเราก็ต้องให้พรรคภูมิใจไทยตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนว่าเกี่ยวข้องกับพรรคหรือไม่ ซึ่งผมจะรอ เพราะต้องให้เกียรตินายอนุทินในการตรวจสอบเรื่องนี้จึงยังไม่กล่าวหาอะไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและ Voice ที วี อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ